ครับผมมาเยี่ยมชมนะชุมชนบ้านเรือนของกลุ่มชาวไทเขินเมืองเชียงตุงนะมาดูบ้านแบบโบราณเขา ก็หาชมได้ค่อนข้างจะยากนะศิลปะแต่ตรงนี้ ครับผมคลาสสิกนะถือว่าคลาสสิกอยู่ บ้านเรือนแนวนี้หาชมได้ค่อนข้างจะยากนะผม ตัวนี้แถวชุมชนหมาล่าเมืองนาเปียงนาเปียง ตรงนี้อีกหนึ่งหนึ่งหลังก็สวยนะผมแต่ว่าไม่ได้เข้าไปด้านในนะเพราะเพราะว่าอยู่ด้านนอกถ่ายนะผมเพราะเจ้าของบ้านเขาบางทีเขาจะไม่อยู่กันนะ ไปไร่ไปสวนมั่งไปตรงโน่นนี่นั่นมั่งสวยนะผมถือว่าคลาสสิกนะฮะ เรือนชานเขา จะร่วมสมัยก็ไม่เป็นไรนะแต่ว่าบ้านเสาตั้งหินอยู่นะให้สังเกตดีๆนะผม เรือนไทเขินทางเชียงตุงนี่ส่วนมากนี่ถ้าเป็น ชนบทนี่พอจะมีให้ชมอยู่นะผม ผสมผสานนะ ผสมผสานแบบเก่าแบบใหม่มั่งนะแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าโบราณจริงๆเนี่ยเนี่ยดินขอแล้วก็เสาตั้งหินเนี่ย ครับผม นี่ก็สวย วิถีแบบบ้านเรือนของเขานะผม อ่าไม่ได้ เข้าไปด้านในนะดูด้านนอกดู ครับผมพามาดูบรรยากาศนะบ้านแบบ
สมัยเมื่อก่อน
ออกแนวโบราณโบราณทางเชียงตุงนะตัวนี้บ้านดาเปียงนะ เรียกว่าชุมชนด้าเมืองดูชาวบ้านเขา เนาะ
อันนี้ช่างคนเท่านี่ก็ทำไมหมูก่อนเจเจว่าขายเมื่อของหรอก
คนเฒ่า
เท่า
คนเฒ่ามาอยู่เฮินกะ
อยู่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 
เท่าไหร่แล้วอ่ะ
กะ
อยู่อยู่อยู่
ปันปันปัน
ไปทางไหนอันบอล
สักลงสักลายมีก็มีอ่ะ เอาไปยังไปยังอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เอาใจเฮินยังมีอันโง่ควายอยู่เนาะ
กูไกลกากกกหน้าสิ
อ๋อโคควายกักนะสมมตินะ อ๋อ
วันไปลาวก็เออกูไกล
โง่ควายไปได้เนาะเอาผมมาดูโง่ดูควายนะครับมาเชียงตุง
เข้าว่ากันเลี้ยงกันเลย
อ๋อ
จำเขาไปถ่ายก็ได้ยัง
ดูโบราณโบราณโอ้นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวดูนี่ต่อ
โบราณโบกายนี่ดาวมากันเลย
ครับผม โอ้สวยเนี่ยตรงนี้สวย พามาชมนะผมบ้านเรือนแบบ สถาปัตยกรรมแบบเอาแนวโบราณนะตัวนี้สวยนะ ครับผมแนวโบราณจริงๆนะสวยตรงนี้ บางหลังนี่เขาจะ เรียกว่าซ่อมแซมนะใช้สังกะสีเก่าๆผุพังมั่งเอามา เรียกว่าเอามาซ่อมแซมมั่งแต่ก็ไม่เป็นไรถือว่ายังถือว่าเป็นแบบแนวโบราณอยู่นะเสาตั้งหินให้ดู ดูแมวกัน ครับผมเสาตั้งหิน หลังคามูลินขอ นี่อายุประมาณ อ่าห้าสิบปีถึงก็ ฮะ ห้าสิบปีจะเอี้ยนะจะเอี้ยได้ประมาณห้าสิบปีขึ้นเนาะ ถึงอยู่ก็หา
โอ้ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบ
กะ ครับผมเนาะอายุ ก็ประมาณนั้นนะเพราะว่า อ่า ดูเสาตั้งหิน
ใจเยอะๆอัน
อ่าวิธีชาวบ้านเขานะผมชนบทของเขานะเรียบง่ายคล้ายๆล้านนาเมื่อสมัยก่อนนะเพราะว่ามาชมนะ ก็ ห้าสิบปีขึ้นเนาะ อ่าสมัยปัจจุบันนี้ถ้าลูกหลานสมัยใหม่ก็ให้ให้ดูนะผม <coughs> สมัยใหม่ละหลังคามุงกระเบื้องนะฮะ แต่ว่าโบราณนี่ค่อนข้างจะหาดูได้ยากผมไปเมืองยองก็เช่นกันนะสิบสองปันนาก็เช่นกันหาชมได้ค่อนข้างจะยากนะต้องไปตามบ้านนอกชนบทจริงๆนะถึงจะหาชมได้นะ บ้านเรือนเฮือนเก่าชาวไทเขินเมืองเชียงตุงนะผม สวย แต่นี่เป็นเรือนชาตินะครับผม เสาก็ผุพังไปนะสวยนะผม คลาสสิกนะ บ้านเรือนแนวนี้นะหาชมได้ค่อนข้างจะยากนะผม ก็มามาเชียงตุงก็พยายามหาที่ถ่ายไว้นะ อ่า สมัยก่อนนี่ รุ่นปู่ย่าตายายนี่ก็ถือว่า อยู่แบบนี้นี่ มีฐานะนะผมสมัยก่อนนะ บ้านเรือน กลุ่มทางเชียงตุงนะผม บ้านนาเปียง แถวล่าเมืองนะผมพามาชมนะผม ครับผมเรือนอ่าหลังนี้ก็สวยนะผมเล็กๆนะแต่ผสมผสานอายุก็ ถือว่า กลางครับผมห้าสิบปีประมาณห้าสิบปีเป็นร้อยปีนี่คงจะไม่ค่อยจะมีนะเพราะสมัยก่อนชาวบ้านเพิ่ง รุ่น มาตั้งบ้านตั้งถิ่นฐานนี่ก็ รุ่นพ่อรุ่นปู่ ประมาณนั้นผมดูบรรยากาศ สวยนะผมคลาสสิกนะเรือนแถว เรือนโบราณบ้านเขาทางเชียงตุงนะผม เสาใต้หินหลังคามูลินขอนะสไตล์จริงๆถ้าเป็นของไทยลื้อสุปนาก็คล้ายๆกันนะแต่ว่าอยู่ที่ศิลปะนะฮะการก่อสร้างสมัยก่อนนะผม ให้สังเกตนะเดี๋ยวให้ดูกัน ออกแนวโบราณจริงๆนี่เขาจะสร้างเขาเขาเรียกว่าเรือนแอลแคล แอลแคลนี่หมายถึงว่า ฝานะฝานี่เขาจะตั้งเฉียงนะไม่ได้ตั้งตรงนะ สร้างศิลปะ สลาสมัยก่อนนี่เขาจะทำแนวนี้ไว้นะผมผมก็ยังไม่รู้นะแต่ว่าเห็นชนเผ่าบางกลุ่มก็ มีอยู่ฮะเมืองยองบางที่มีอยู่ ฝาบ้านเขาจะ ตั้งเฉียงนะให้สังเกตดูอันนี้ตั้งตรง ให้สังเกตดูนี้ตั้งตรงนะผมตรงนี้จะเสียงอาจจะเฉียง อาจจะเฉียงนะไม่ตรงนะผมก็ แสดงว่านี่เก่าจริงๆนะเก่าจริงๆคนปลูกสร้างสมัยก่อนนี่เขารู้นะผมแล้วก็เรือนบางอย่างสมัยก่อนอย่างที่ว่านั่นแหละประตูหน้าต่างประตูปล่อง นะเล็กๆบางที่บางหลังแทบจะไม่มีนะผมไทยลื้อก็เหมือนกันผมไปมาละเมืองยองก็เหมือนกันนะ ประตูหน้าต่างเล็กๆนะฮะ
แล้วบอกเลยหน่อยเหมือนอะไรเหมือนเลย
ไหน
บอกเลยว่าเหมือนไม่ได้
อ๋อนะฮะครับผมนี่ก็สวยนะพาไปชมนะผม หัวสลับ อ่าใต้ถุนบ้านก็เป็นที่เก็บข้าวเก็บของนะผม พิธีชาวบ้านทั่วไปในเชียงตุง ครับผมเดี๋ยว ครับผมหลังนี้ก็สวยนะคลาสสิกนะแต่เอ่อสวยนะผม เดี๋ยวจะเข้าไปดู นะ เรือนเก่าชาวไทยเขินเมืองเชียงตุงนะตรงนี้ ชอบนะผม หาชมได้ค่อนข้างจะยากต้องมานอกเมืองตัวนี้บ้านนาเปียงนะนอกเมืองเชียงตุงนะผมบ้านลาเมือง แยกตัวนี้เนี่ยเป็นยุ้งฉางนะแยกเข้าเล่าเข้าหลองเข้านะค่อยเก็บไปถึงอ่าเรือนเขานะ ก็ อุปกรณ์เครื่องใช้นะของใช้ชีวิตประจำวันอะไรต่างๆตัวนี้เป็นเรือนชานนะ เหมือนไทยสมบัตินะถ้าเรือนชานก็จะปลูกผักเล็กๆอ่าตัวนี้นะเรือนชานเขา สวยอยู่ มุมนะฮะแต่อย่างที่ผมบอกสังเกตนะประตูหน้าต่างเขาจะเล็กๆนะผมว่าสมัยเก่าโบราณนะ แต่ว่าเรือนตอนนี้เป็นแบบรุ่นกลางนะทำให้เก่าจริงๆเวลาขึ้นไปกลางวันนี่ มืดตึ๊บเหมือนกันนะ วิถีบ้านเรือนของกลุ่ม ทางเชียงตุงนะกลุ่มชาวไทยคืนทางเชียงตุงนะ สวยอยู่ ครับผมหลังนี้ก็เก่าเหมือนกันให้ดูสังเกตดูนะฮะแต่ว่าเก่ากลางนะไม่ใช่เก่ากึกนะ ถ้าเก่ากึกนี่ก็ ต้องเก้าสิบปีถึงร้อยปีขึ้นไปตัวนี้ ตัวเรือนห้าสิบถึงหกสิบปีนะผม อ่าก็ เสาตั้งหินนะครับมันนี้ขอ อย่างใต้ถุนบ้านก็เก็บ เรียกว่าการเกษตรทั่วไปนะมีล้อวัวล้อเกียนมีสีข้าวด้วยบางทีมีหมูม้าเป็ดไก่วัวควายเจียวจ้านะผมฟืนสำคัญนะที่เขาต้องมีไว้ตลอด ดูเสาตั้งหินของเขา ครับผมก็ค่อนข้างจะหาชมได้ยากผมมาถ่ายทำนำเสนอไปนะสาราห้าเมืองเนี่ยนะครับไปแต่ละเมืองนี่พิถีชีวิตความเป็นอยู่ของเขาเป็นอะไรยังไงนะ ย้อนยุค คล้ายๆอย่าง ย้อนยุค ล้านนาสมัยก่อนนะผม
ไปไหนสั่งวะ
ผสมผสานนะผมเรือนหลังนี้นะ เขามีตากข้าวนะผมเขาทำได้ทำนาอยู่ อ่า ให้ดูกันบรรยากาศ ครับผมเรือนหลังนี้ก็กึ่งผสมผสานนะ เอ่อเรียกว่าน่าจะเป็นการผสมผสานแล้วก็ซ่อมแซมไอ้สังเกตด้านล่างจะมี อิฐปูนนะเขาก็ ด้านบนนี่เป็นแบบเดิมๆอยู่นะแล้วก็ด้านล่างนี่จะเป็นอิฐเป็นปูนนะเขาก็ เรียกว่าไม่รื้อออกนะผม หลังคามุงดินขออยู่ ดูลาย ชาวบ้านที่จะเงียบเงียบครับเพราะว่าบางบางส่วนมากไปไร่ไปสวนมั่งไปทำงานมั่งกลางวันไม่ค่อยจะอยู่อะ สวยอยู่ ครับผมเดินอันนี้ก็สวยนะผม รั้วนะรั้วสลาบแต่ที่เขาใช้ อ่าเรียกว่าเป็นกั้นนะมันสมัยใหม่มั่งสมัยเก่ามั่งสมัยใหม่ก็เป็นอิฐเป็นปูนนะ แล้วเป็นสมัยเก่าก็เป็นรั้วสลาบผมสวย ครับผมพามาชมอีกหลังนะฮะแต่ตอนนี้อาจจะร่วมสมัยนะ ร่วมสมัย จะไม่เก่าเกินนะแต่ว่ายังเป็นเดินไม้ผสมอิฐปูนอยู่นะผมบ้านหลังคามุงดินขออยู่ ผสมผสานนะ ใช่นี่ คล้ายๆอย่างเดินล้านนาของเรานะ ใต้ถุนบ้านก็มีรถไถมีอะไรจะมีอะไรมั่งที่เขาใช้กัน รูปแบบ ร่วมสมัยหรือว่ากึ่งสมัยใหม่นะผม